สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจะมาอัดวิดีโอนะครับ option นะครับของตัว Operation ตัวของ Contour Area นะครับ Contour Area นะครับจะอยู่ใน Mill Contour นะครับแล้วก็ Contour Area นะครับซึ่งเป็น Operation สำหรับการ Finish นะครับผมเลือกโปรแกรม Group เลือก Tool นะครับวันนี้นะครับจะเป็นในลักษณะการกัดนะครับ Tool นะครับสอง Tool ก็คือ Tool บอลแปดนะครับแต่ว่าจะมีการจับแบบสั้นกับจับแบบแบบยาวนะฮะ อันดับแรกผมใช้แบบ แบบสั้นก่อนนะครับแบบสั้น นะครับเลือกเป็น Mill Area ที่เลือกไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็น Mill Finish นะครับเหตุผลที่นะครับผมแบ่งเป็นสอง tool เพราะว่านะครับ Pocket มันค่อนข้างจะลึกนะครับ อ่า ผมโอเคเข้ามา คราวนี้นะครับผมลองนะฮะไล่ตั้งค่าเลยนะครับเผื่อจะมีข้อแนะนำบางจุดนะครับเพิ่มเติมด้วย นะครับผมเลือกเป็น Steep Non Steep นะครับ control และความลาดชันอยู่ที่ สามสิบ องศานะครับต่ำกว่า สามสิบ องศากัดด้วย pattern Non Steep นะฮะเกิน สามสิบ องศาขึ้นไปนะครับกัดด้วย pattern Steep Cutting นะฮะ อ่าต่อมานะครับก็ผม นะครับกัดจากบนลงล่างนะครับเป็น Top Down Level First นะครับ Overlap ระหว่าง pattern นะครับ ศูนย์จุดห้า มิล นะครับ pattern สำหรับ Non Steep นะครับผมใช้เป็น Spiral นะครับ กินจากในออกนอก นะครับ Step over สิบเปอร์เซ็นต์ Path Clean Up นะครับผมเลือกทั้งด้านในด้านนอกเลยนะฮะในการ clean รอบ boundary นะครับ Path Smoothing นะครับใช้สำหรับ control นะฮะบริเวณหัวมุมนะครับให้เป็นนะครับ tool path ที่มี fillet โค้งๆนะฮะ สำหรับ Steep กันบ้างนะครับผมใช้ Z level Zigzag with Lip Zigzag with Lip เนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยมันก็จะกินแล้วก็นะครับยกทุกชั้นเลยนะครับ แต่ว่านะครับในตัว Operation ของ Contour Area เนี่ยนะครับ Non Cutting Move จะมี option อยู่ option หนึ่งชื่อว่า Smoothing นะครับผมเลือกนะฮะ Override Smoothing นะครับ Override Smoothing เนี่ยจะเป็นการ Connect นะครับในการเดินนะฮะในการเดินนะฮะ อ่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวขอเริ่มนะครับ generate นะครับ generate ก่อนเลย อ่านะครับซอฟต์แวร์ก็จะแจ้งนะครับในส่วนของอพื้นที่นะครับบางพื้นที่ที่ไม่สามารถกัดได้นะครับก็เพราะว่าในส่วนของตัว Tool Holder นะครับมีจุด collision กันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานลึกนะฮะ คราวนี้นะครับในพื้นที่ที่กัดไม่ได้เนี่ยนะครับเรามาลองดูกันนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูผมขอแนะนำตรงนี้นิดหนึ่ง อ่านะครับขออนุญาตซูมก่อน นะครับ option นะครับที่เป็น override นะครับอ่า smoothing ตรงนี้นะครับ จะช่วยนะครับในการนะฮะ connect นะครับระหว่างหัว toolpath ตรงนี้นะครับให้เป็นแบบ smooth นะครับระหว่างชั้นต่อชั้นนะครับไม่ต้องยกไปที่ current plane นะฮะอ่าคราวนี้นะครับมาดูจุดนี้เพิ่มเติมนะครับในกลุ่มของ Geometry นะครับ จะมีในส่วนของตัว Cut Region นะครับ Cut Region คือเป็นค่านะครับที่เรา control ไว้ในตัว Method นั่นเองนะฮะ steep สามสิบ องศานะครับ overlap ต่างๆ หรือกัดจากบนลงล่างนะครับ ผมเลือก Create Region ให้ทุกคนดูก่อนนะฮะอ่านะครับ หลังจากที่ Create Region เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเจอ Region อยู่ทั้งหมดอยู่ สิบ Region นะครับ สิบ Region นะครับ ซึ่ง สิบ Region ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอ Region ที่เป็นนะฮะ steep แล้วก็ non steep แล้วก็สัญลักษณ์นะครับที่เป็นนะครับสีเขียวสีแดงนะครับ สีเขียวสีแดงนะครับ สีเขียวเนี่ยก็คือนะครับใน region ที่สามารถกัดได้นะครับ แล้วก็ตัว holder เนี่ยไม่ชนชิ้นงานนะครับ สีแดงก็คือในจุดที่ holder ชนชิ้นงานนะครับ สังเกตนะครับ อันไหนที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับ เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ จะไม่ถูกติ๊กนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ region พวกนี้นะครับ จะถูก skip ไว้นะครับ ยังไม่กัดอ่านะครับ ผมโอเคมาก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยอ่านะครับ หลังจาก create region อาจจะต้อง generate อีกทีหนึ่งนะฮะอ่านะครับ โอเคมา คราวนี้นะครับผมก็ทำการ copy operation นะครับ จาก operation แรกนะครับ copy มา paste นะครับ ใน operation ที่สองนะครับอ่าผม double click นะครับ ใน operation ที่สอง เพื่อทำการแก้ไขนะครับ สิ่งที่ผมเปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวนะครับ group main นะครับ group main ก็คือผมต้องการไปเปลี่ยน tool จาก tool สั้นเนี่ยเป็น tool ยาวนะฮะนะครับใน tool ยาวตัวนี้นะครับ ก็ผมลองเช็คในส่วนของ holder นะครับ ที่เป็น shrink fit ละนะครับ ก็ไม่มีจุดที่ collision นะฮะคราวนี้นะครับก่อนที่เราจะกด generate เนี่ยนะครับ เราไปที่ในกลุ่มของ geometry นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากด generate เลยเนี่ยนะครับ มันก็จะกัดทั้งงานปกติเลยนะครับ ในกลุ่มของ geometry นะครับ ผมไปที่ cut region นะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ create from ด้านบนเนี่ยนะครับ เป็น import นะครับ import นะครับ import ก็คือ import จาก operation ก่อนหน้านี้นะครับก็จากฟิลเตอร์ด้านบนเนาะเราสามารถกำหนดได้อ่านะครับ ผมเลือก import นะครับ มันจะเก็บนะครับ region ที่นะครับไม่สามารถกัดได้จาก operation ก่อนหน้านี้กี่ operation ก็ได้นะครับ มันจะเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ว่าอันไหนที่นะครับไม่สามารถกัดได้นะครับ เอามากัดในนี้นะครับ ผมก็โอเค อ่านะครับ คราวนี้ผมก็นะครับเลือก generate ต่อเลย อ่านะครับ generate ละนะครับ ก็ได้ toolpath ส่วนที่เหลือนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็น toolpath ส่วนที่เหลือนะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดมองกันดีๆเนี่ยนะครับ ระหว่าง tool ball แปดทั้งคู่เนี่ยนะครับ เอามาใช้เนี่ยนะครับ มันก็จะนะฮะ เติมนะฮะเติมในส่วนที่ tool สั้นกัดไม่ถึงนะครับ ด้วย tool ยาวนะฮะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ในส่วนของการ import region นะครับ การ create region นะครับ